เวลาที่เราโทรศัพท์หาใครสักคน หรือวิดีโอคอลคุยกัน เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังการเชื่อมต่อที่มันดูราบรื่นมากๆ เนี่ย มันมีเทคโนโลยีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากๆ ของเทคโนโลยีนี้กันครับ จากแค่สายไฟธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงซอฟต์แวร์สุดอัจฉริยะ ที่เชื่อมโลกทั้งใบเข้าไว้ด้วยกัน หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่เทคโนโลยีพื้นฐานที่เรียกว่า switching ครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนเป็นสมองกลเลย ที่คอยทำหน้าที่เชื่อมต่อจุด สอง จุดไหนก็ได้ในเครือข่ายให้มาเจอกัน งั้นเรามาย้อนเวลากลับไปดูกันที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ในยุคแรก ๆ ของการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติเนี่ย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการสร้างเส้นทางทางกายภาพจริง ๆ ขึ้นมาระหว่างคู่สนทนาเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการที่เราสร้างถนนไฟฟ้าส่วนตัวแบบชั่วคราวขึ้นมาหนึ่งเส้น เพื่อการสนทนาแค่คู่เดียวโดยเฉพาะเลย ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้กันในยุคนั้นก็คือ crossbar switch ครับ แต่พอมีถนนส่วนตัวเยอะๆเข้า แน่นอนครับ ปัญหามันก็ตามมา ลองนึกภาพถนนหลาย ๆ เส้น พยายามจะมาเชื่อมกันที่จุดจุดๆเดียวดูสิครับ มันก็เกิดปัญหาคอขวด หรือที่ทางเทคนิคเขาเรียกว่าการบล็อกขึ้นมา ความท้าทายหลักมันก็คือเรื่องของทรัพยากรนี่แหละครับ Switch แบบ blocking เนี่ย ก็เหมือนลานจอดรถราคาถูก ที่จอดมีจำกัด เต็มแล้วก็คือจบ ส่วนแบบ non blocking โอ้โห เหมือนมีที่จอดให้รถทุกคันเสมอ แต่ค่าสร้างนี่สิครับ แพงกว่ากันเยอะเลย ทีนี้พอข้อจำกัดเรื่องพื้นที่กับค่าใช้จ่ายมันใหญ่เกินไป วิศวกรก็เลยต้องคิดนอกกรอบครับ พวกเขาหันไปหามิติใหม่เลย นั่นก็คือเวลาครับ คือแทนที่จะสร้างถนนหลาย ๆ เส้นนะครับ เขาเปลี่ยนมาใช้ถนนซูเปอร์ไฮเวย์แค่เส้นเดียว แต่เปลี่ยนเป็นการแปลงข้อมูลให้เป็นดิจิทัลแล้วให้ข้อมูลแต่ละส่วนสลับกันวิ่งในช่วงเวลาสั้น ๆ แทน หลักการของมันก็เจ๋งมากเลยนะครับ คืออย่างแรกเลย เขาจะแปลงสัญญาณเสียงให้เป็นข้อมูลดิจิตอลก่อน จากนั้นก็หั่นข้อมูลเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็จัดคิวให้แต่ละชิ้นไปวิ่งบนช่องสัญญาณความเร็วสูง พอไปถึงปลายทางก็ค่อยเอากลับมาประกอบร่างกันเหมือนเดิม หัวใจสำคัญของระบบนี้ก็คือตัว ที เอส ไอ นี่แหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อศูนย์กลางควบคุมการจราจรข้อมูลเลยก็ว่าได้ ใช้หน่วยความจำความเร็วสูง หรือ RAM นี่แหละครับ เป็นที่พักข้อมูลชั่วคราว แล้วก็คอยสลับสับเปลี่ยนลำดับข้อมูล ให้ไปถึงปลายทางที่ถูกต้องได้ แต่ก็นั่นแหละครับ พอมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมา คือต้องเอาข้อมูลไปพักไว้ก่อน แล้วค่อยดึงออกมาส่งต่อ มันก็เลยเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาจนได้ นั่นก็คือความหน่วงหรือ delay นั่นเองครับ ทางแก้ก็คือ เอาข้อดีของทั้งสองแบบมารวมกันซะเลย คือเขาจะใช้ time division ในหน่วยย่อยๆ หลายๆ ตัว แล้วก็เอา space division แบบดั้งเดิมนี่แหละครับ มาเชื่อมหน่วยย่อยพวกนี้เข้าด้วยกันอีกที มันเหมือนกับการกระจายงานออกไปทำให้โดยรวมแล้วเร็วขึ้นเยอะเลย เอาละครับ แล้วไอเดียเรื่องการแยกส่วนประกอบกับการใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาควบคุมนี่แหละ ที่มันกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เป็นรากฐานของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันนี้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเลยครับ ฮาร์ดแวร์กลายเป็นแค่อุปกรณ์พื้นๆไปเลย แล้วความฉลาด ความสามารถทั้งหมดถูกย้ายไปอยู่ในซอฟต์แวร์แทน Soft Switch เนี่ยมันฉลาดตรงที่มันแยกสมองที่ใช้คิด ออกจากร่างกายที่ใช้ทำงานครับ ตัวสมองก็คือ Media Gateway Controller หรือ M G C ส่วนร่างกายก็คือ Media Gateway หรือ M G ผลที่ได้ก็คือระบบที่ทั้งถูกลง ยืดหยุ่นกว่า แล้วก็ทำอะไรได้เยอะกว่าของเดิมแบบเทียบไม่ติดเลย และพอ Soft Switch มันเปลี่ยนเสียงพูดของเราให้กลายเป็นแพ็กเกจข้อมูลได้ โอ้โห นี่แหละครับ คือประตูที่เปิดไปสู่โลกของ VoIP หรือการโทรคุยกันผ่านเน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเอง แล้วทีนี้การเดินทางจากสายไฟแข็งๆ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ที่ฉลาดสุดๆ เนี่ย มันสำคัญยังไงกับประสิทธิภาพของเครือข่ายที่เราใช้กันล่ะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปจะเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมากเลยนะครับ เริ่มจากข้อจำกัดของโลกกายภาพ ไปสู่การใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และสุดท้ายก็คือการปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดด้วยซอฟต์แวร์ วิวัฒนาการทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ที่ทำให้เรามีวิธีจัดการ traffic ในเครือข่ายที่ทรงพลังขึ้นเยอะเลย อย่างเช่น การสร้างสิ่งที่เรียกว่า เส้นทางเสมือนขึ้นมา ไอ้เจ้าเส้นทางเสมือนเนี่ย มันช่วยให้เครือข่ายจัดการข้อมูลเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ ผลก็คือทุกอย่างมันง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วเวลาที่เราจะเริ่มการเชื่อมต่อใหม่ๆ เนี่ย ก็ใช้เวลาน้อยลงไปเยอะเลย จะเห็นได้เลยนะครับว่าวิวัฒนาการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการแก้ปัญหาหนึ่ง เพื่อไปเจอปัญหาใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีให้ก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะคะว่า ในเมื่อวันนี้ทุกอย่างมันกลายเป็นซอฟต์แวร์ไปเกือบหมดแล้ว ก้าวต่อไปของการเชื่อมต่อ หน้าตาของมันจะเป็นยังไงกันแน่